The Thai Town Marketplace has been sixteen years in the making. It is only with the help of Congress Member Schiff that we are now able to sprint across the finish line, bring construction to a close, and prepare for the grand opening of the marketplace.
โครงการไทยทาวน์มาร์เก็ตเพลส ศูนย์อาหารใจกลางไทยทาวน์ขนาด สี่พันห้าร้อย ตารางฟุตในนครลอสแอนเจลิส กลับมามีความหวังอีกครั้งหลังจากศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเจ้าของโครงการได้รับเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐจาก
Burbank, and Glendale.
รัฐบาลกลางของประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อใช้ในการจัดให้โครงการแล้วเสร็จและเปิดให้บริการกับประชาชนก่อนปีพุทธศักราช
That funding is going to add new beds.
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเราก็เลยปี สองพันหก เริ่มทำ research ใช่ไหมฮะ เพื่อจะไปดูว่า มีสถานที่อื่นๆแบบที่เป็นแบบ public market ที่เป็นโอกาสที่จะช่วยคนตั้งธุรกิจ แล้วพอเจออันนี้ก็ perfect เพราะว่าไหนเป็น สถานที่ที่อยู่ข้างบน metro อยู่ ทางเปิดไทยทาวน์ด้วย เสร็จอันนั้น สองพันสิบสาม หลังจากนั้นเราก็ต้องหาทุนมาทั้งหลายมาเริ่มก่อสร้าง พอดี สองพันสิบแปด เราก็เริ่ม construction เริ่มสร้าง
After twelve years of planning, four years of construction, and five million dollars in public funds.
แต่ความตั้งใจของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยและทุกภาคส่วนที่จะทำให้ไทยทาวน์มาร์เก็ตเพลสเป็นศูนย์อาหารแห่งแรกที่ถือกำเนิดในเขตพื้นที่ไทยทาวน์นั้นต้องถูกชะลอลง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทุนก่อสร้างในส่วนต่างๆพุ่งสูงขึ้น
เรามี gap อีกประมาณสองล้านเหรียญใช่ไหมคะเราเราเราก็เลยต้องเอามาอีกล้านเหรียญจากมูลนิธิต่างๆที่ให้เป็น grant เราพอเสร็จเราเหลืออีกล้านเหรียญก็เลยตอนนี้ได้จาก Congress Member Adam Schiff ขอให้ในงบประมาณของรัฐบาลกลาง แล้วโจไบเดนประธานาธิบดีโจไบเดนก็เซ็น Federal Budget เดือนมีนาที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เลยครบทั้งหมดแล้วก็ ใช้งบ หก ล้านเหรียญเพื่อจะสร้าง ตลาดนี้ค่ะ
And I'm so thrilled that one million dollars of it is going to help the Thai C D C finally get this amazing marketplace over the finish line.
เงินสนับสนุนจากรัฐบาลกลางจำนวน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่นายอดัมชิฟ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากรัฐแคลิฟอร์เนียเขต ยี่สิบแปด ครอบคลุมพื้นที่ไทยทาวน์เป็นผู้ยื่นขอนั้น ถือเป็นครั้งแรกของชุมชนไทยที่ได้รับเงินสนับสนุนโดยตรงจากงบประมาณประจำปีของรัฐบาลกลางสหรัฐ โดยนายอดัมชิฟได้ให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ไทย ถึงความสำคัญในการยื่นมือเข้ามาร่วมสนับสนุนอย่างเต็มที่ในครั้งนี้
Well, I think it's really important, uh, and what makes Los Angeles such a fabulous place is you have uh, just a, a beautiful mix of people who come from all over the world and make this their home and, and help the community uh, thrive. Uh, and to see in Thai Town a marketplace like this to help uh, uh, Thai and other aspiring business people, um, it's wonderful. It's wonderful.
Thai pancake.
ด้านนายพรเลิศพงษ์สามารถ ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของไทยทาวน์มาร์เก็ตเพลส มองเห็นถึงโอกาสในการเติบโตของตลาดศูนย์รวมอาหารไทยที่หลากหลายแห่งนี้
ในไทยทาวน์เนี่ยเราเป็น food court เจ้าแรกเลย เราก็คาดว่าทุกคนเข้ามาที่นี่เนี่ยเหมือนกับ one stop เลย สามารถเข้ามา ซื้อหาอาหารได้หลากหลายจากทั่วทุกประเทศภาคของไทยเลย
It would definitely benefit our family a lot having a first Thai restaurant.
โครงการไทยทาวน์มาร์เก็ตเพลสยังถือเป็นการต่อลมหายใจครั้งใหม่ให้กับผู้ประกอบการอย่างไอริรินศรีรดาที่ฝันจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่า โครงการนี้ คือเขามาสนับสนุนก็น่าจะ น่าจะ สำเร็จน่าจะได้เปิด
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยแนวนโยบายที่ต้องการช่วยเหลือชุมชนไทยในสหรัฐที่มีรายได้ต่ำให้ได้รับโอกาสที่ดีกว่า ยกระดับคุณภาพชีวิต ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ อีกทั้งยังช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจ มีโครงการต่างๆมากมายตลอด ยี่สิบแปด ปีของการทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน โดยโครงการไทยทาวน์มาร์เก็ตเพลสครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยได้จัดหาอาชีพให้กับผู้ประกอบการทั้ง สิบสอง ราย ได้มีแรงกำลังในการใช้ต่อสู้ และใช้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไป สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย